เคยไหมครับที่เปิดเอกสารมาแล้วเจอตัวหนังสือยึกยือแบบนี้ บางครั้งนะครับ เอกสารที่เราดาวน์โหลดมาเนี่ย เวลาเปิดมาก็จะกลายเป็นภาษามนุษย์ต่างดาวแบบนี้นะครับ แล้วเราจะทำยังไงวิธีแก้ง่ายๆ เดี๋ยวตามมาดูกันเลยนะครับ อันดับแรกนะครับ มาที่เครื่องหมายแว่นขยายนะครับ จากนั้นพิมพ์คำว่า language นะครับ แล้วก็คลิกตรงนี้นะครับ จากนั้นนะครับก็มาเลือกที่ administrative language setting นะครับ แล้วก็มาที่แท็บ administrative ตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือกที่ language for non-Unicode program นะครับ แล้วก็เลือกเปลี่ยนตรง change system locale นะครับ จากนั้นก็เลือกประเทศไทยนะครับ เลือกเป็น Thailand ตรงนี้เราไม่ต้องติ๊กนะครับ ปล่อยให้เป็นช่องว่างไว้เลยนะครับ จากนั้นก็กดโอเคและ Restart นะครับ Restart แล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าที่ทำไปจะได้ผลหรือเปล่านะครับ นี่นะครับ เท่านี้ไฟล์ที่เคยเป็นภาษามนุษย์ต่างดาว ตอนนี้ก็กลับมาเป็นภาษาไทยอ่านได้ง่ายแล้วนะครับ โดยที่ไม่เสียไฟล์ไปนะครับ ถ้ามีประโยชน์ก็แนะนำต่อให้เพื่อนด้วยนะครับ